สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการสมัครใช้งานอีเมลกันนะคะ นักเรียนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าอีเมลมีความหมายว่าอย่างไรและมีการใช้งานอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันค่ะว่าอีเมลมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง อีเมลนะคะก็คือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะ เป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ ข้อความกันนะคะ โดยผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกันก็จะเหมือนกับการส่งจดหมายนะคะ ในปัจจุบันเราก็จะมีการส่งจดหมายกันนะคะ ผ่านทางบุรุษไปรษณีย์ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นอีเมลเนี่ยก็จะเป็นการส่งจดหมายนะคะ ผ่านการใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนมีอินเทอร์เน็ตนะคะ จะมีผู้ให้บริการนะคะ แล้วเราก็จะสามารถที่จะส่งอีเมลไปหาอีกฝ่ายหนึ่งได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการสมัครอีเมลกันก่อนนะคะ ส่วนการใช้งานด้านอื่นๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนให้ในคลิปถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูผู้ให้บริการอีเมลกันก่อนนะคะ บนหน้าจอที่นักเรียนเห็นนะคะ จะเป็นผู้ให้บริการอีเมลค่ะในบริษัทต่างๆนะคะ แต่อีเมลที่นักเรียนจะเรียนรู้แล้วก็ที่คุณครูจะให้นักเรียนสมัครในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอีเมลของ Gmail ค่ะ ซึ่ง Gmail นี่นะคะเป็นบริการอีเมลฟรีนะคะจาก Google สมมุติว่าถ้านักเรียนสมัครอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้พื้นที่สำหรับเก็บชิ้นงานของเรานะคะ ได้ 15 กิกะไบต์เลยค่ะ โดยพื้นที่เก็บนะคะ เราจะเรียกว่า Google Drive ค่ะ ซึ่ง Google Drive นี้นะคะ เราสามารถเก็บงานได้นะคะ ส่วนวิธีการใช้งานนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะเคยใช้งานไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะมีบางคนนะคะยังไม่เคยใช้งาน เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ว่าใช้งานได้อย่างไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบ email address กันนะคะ email address เนี่ยก็คือที่อยู่ของอีเมลค่ะ ให้นักเรียนสังเกตบนหน้าจอนะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูอยู่ค่ะ เขียนคำว่า your name at domain com นะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ แต่ละส่วนประกอบว่ามีความสำคัญอย่างไรค่ะ ข้อที่1นะคะ ให้นักเรียนดูที่คำว่า your name ค่ะ your name ก็คือชื่อที่นักเรียนตั้งนะคะ จะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตอนที่เราจะใช้บริการอีเมลเนี่ย ชื่อทุกอย่างเราจะต้องตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งชื่ออะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะต้องไม่ซ้ำกับชื่อที่คนอื่นเคยตั้งไว้แล้วนะคะ ซึ่งทางระบบเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบว่าชื่อที่นักเรียนตั้งซ้ำไหม ถ้าสมมุติว่าซ้ำนักเรียนก็จะต้องเปลี่ยนชื่ออื่นค่ะ ที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะคะ เพราะว่า1ชื่อเนี่ยสามารถใช้ได้1คนเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเครื่องหมายที่2ค่ะ เป็นเครื่องหมาย at นะคะที่เรารู้จักกัน เครื่องหมายนี้นะคะจะใช้สำหรับกั้นระหว่างชื่อกับชื่อเว็บไซต์ค่ะ ก็คือในส่วนข้างหน้านะคะ your name เนี่ยก็จะเป็นชื่อที่เราตั้งส่วนข้างหลัง at เนี่ยก็จะเป็นชื่อเว็บไซต์เป็นชื่อผู้ที่ให้บริการเรานะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 3 domain.com นะคะ ก็คือเป็นชื่อเว็บไซต์ค่ะ หรือ domain name นะคะ ซึ่ง domain name เนี้ยด้านหลังตรงคำว่า domain นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้บริการของ Gmail นะคะ at ด้านหลังก็จะเป็น @gmail.com นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ให้บริการอื่นๆ อย่างสมมุติเป็น Hotmail นะคะ ก็จะเป็น @hotmail.com ค่ะ ส่วนประกอบอื่นๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังหลังจากที่นักเรียนสมัครเรียบร้อยแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะเราไปสมัครอีเมลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน ตอนนี้เราถึงขั้นตอนของการสมัคร Gmail กันแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็ให้นักเรียนเปิดไปที่แอป Google Chrome นะคะ หรือถ้านักเรียนเปิดใช้งานในคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ให้นักเรียนดับเบิลคลิกนะคะไอคอนของ Google Chrome ขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนนำเมาส์นะคะมา วางอยู่ด้านบนนี้นะคะ ให้นักเรียนพิมพ์คำว่าสมัคร Gmail ค่ะ เมื่อนักเรียนพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนคลิกได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนพิมพ์ค้นหาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาเลือกนะคะ ตรงหัวข้อนี้นะคะคำว่าสร้างบัญชี Gmail ค่ะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องเลือกตรงข้อความนี้นะคะ นักเรียนสามารถเลือกคำว่าสร้างบัญชี Gmail ตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนคลิก 1 ครั้งค่ะ เมื่อนักเรียนคลิกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาสู่หน้าการสร้างบัญชี Gmail ค่ะ ก็จะมีการอธิบายนะคะ การใช้งาน Gmail ต่างๆ แล้วก็ข้อกำหนดต่างๆของเขาค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนคลิกนะคะที่ปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะคำว่า สร้างบัญชีค่ะ ให้นักเรียนคลิกเลยนะคะ เมื่อนักเรียนคลิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาปรากฏหน้าต่างแบบบนหน้าจอนี้นะคะ ในช่องแรกนะคะ ให้นักเรียนกรอกชื่อของตัวเองลงไปค่ะ นักเรียนจะกรอกชื่อนะคะ เป็นชื่อภาษาไทยหรือชื่อภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะในช่องนี้นะคะ สมมุติว่าคุณครูกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูก็พิมพ์ชื่อตัวเองลงไป ตอนที่นักเรียนพิมพ์นะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนใช้ชื่อจริงกับนามสกุลจริงนะคะ เพราะว่าตอนที่นักเรียนส่งงานมาให้คุณครูเนี่ยนะคะ หรือว่าตอนที่เวลาใช้อีเมลนี้ในการทำงานนะคะ หรือว่าส่งงานส่งอะไรต่างๆ กลับมาให้คุณครูเนี่ย คุณครูจะได้รู้นะคะ ว่านักเรียนชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะ เราจะไม่ใช้ชื่อเล่นมาใส่นะคะ นามสกุลนี้นะในช่องนี้นะคะ ช่องที่ 2 ก็จะเขียนคำว่านามสกุลค่ะ ก็ให้นักเรียนพิมพ์นามสกุลของตัวเองลงไปนะคะ จากนั้นช่องนี้ค่ะ ช่องนี้จะเป็นช่องชื่อผู้ใช้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ เมื่อสักครู่คุณครูยังไม่ได้พิมพ์อะไรลงไปในช่องนี้นะคะ แต่ว่าในช่องนี้ระบบมันจะเป็นลักษณะที่ว่ามันจะเป็นอัตโนมัติมาให้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะพิมพ์เองก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ตามที่ระบบให้มานะคะ นักเรียนก็พิมพ์ของนักเรียนเองได้เลยค่ะ นักเรียนตั้งชื่อเองได้เลยนะคะ อาจจะใช้ชื่อเล่นผสมกับชื่อจริงนะคะ หรือว่าใช้เป็นข้อความอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าในช่องนี้จะต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ นักเรียนเราห้ามใช้ภาษาไทยนะคะ เพราะว่าระบบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จะอ่านภาษาไทยไม่รู้เรื่องค่ะ สมมุตินะคะ ชื่อนี้เป็นอีเมลที่คุณครูเคยตั้งแล้ว พอเคยตั้งแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ นะคะ สมมุติว่าไม่ได้นะคะ ในกรอบตรงนี้จะมีขึ้นสีแดงมานะคะ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ ว่าชื่อผู้ใช้นี้นะคะ มีคนใช้งานอยู่แล้วนะคะ ให้เราลองใช้ชื่ออื่นค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนก็จะต้องตั้งชื่ออื่นค่ะ เพราะว่าถ้านักเรียนยังยืนยันที่จะใช้ชื่อเดิมเนี่ย เราก็จะไม่สามารถสมัครใช้งานอีเมลได้นะคะ หลังจากที่นักเรียนสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมุติว่าชื่อตรงนี้นักเรียนพิมพ์ถูกต้องแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูลองเปลี่ยนชื่อดูนะคะ ว่าเราจะตั้งชื่อว่าอย่างไรดีนะคะ เราดูนะคะว่าชื่อนี้จะใช้ได้หรือเปล่าเขาก็จะมีกำหนดเพิ่มขึ้นมานะคะว่าให้ใช้ได้เฉพาะตัว A นะคะถึงตัว Z ก็คือใช้ได้เฉพาะตัวภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ตัวเลขนะคะ แล้วก็จุดเท่านั้น ส่วนสัญลักษณ์อื่นๆนะคะ เขาก็จะไม่อนุญาตให้ใช้นะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะใช้ไม่ได้เลย แสดงว่าชื่อนี้น่าจะใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องลองดูว่าใช้ได้หรือเปล่า ตอนนี้นะคะ รหัสผ่านนะคะ ให้นักเรียนกำหนดรหัสผ่านที่ตัวเองต้องการจะใส่ลงไปนะคะ เอารหัสที่นักเรียนสามารถจำได้นะคะ นักเรียนก็กรอกลงไปค่ะคำว่าแสดงรหัสผ่านตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนคลิก เวลาที่นักเรียนพิมพ์อะไรลงไปเนี่ย มันก็จะเห็นนะคะว่ารหัสผ่านที่เราตั้งเนี่ยเป็นรหัสอะไรนะคะ แต่ถ้าสมมุตินักเรียนเอาเครื่องหมายตรงนี้นะคะออก เวลาที่เราพิมพ์รหัสเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นจุดแทนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เห็นว่ารหัสที่เราตั้งเป็นรหัสอะไรนะคะ แต่เพื่อความแน่นอนความชัวร์ของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็สามารถเปิดคำว่าแสดงรหัสได้ค่ะ เพื่อตัวเองนะคะ จะได้จำได้ว่าตัวเองตั้งรหัสว่าอะไร และที่สำคัญนะคะในช่องของชื่อผู้ใช้นะคะในช่องนี้กับช่องรหัสผ่านนะคะ นักเรียนจะต้องจดข้อมูลของตนเองเอาไว้นะคะ ว่าตัวเองตั้งชื่อผู้ใช้ว่าอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนสังเกตด้านหลังนะคะ ที่เป็น @gmail ค่ะ แบบที่คุณครูสอนเมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นโดเมนนะคะ โดเมนอันนี้ก็จะเป็นผู้ให้บริการก็จะเป็น Gmail นะคะ .com และรหัสผ่านนะคะ นักเรียนก็จะต้องจำไว้ทุกครั้งนะคะ เพื่อเข้าใช้งานค่ะ ตอนนี้เรามากำหนดรหัสผ่านกันนะคะ รหัสผ่านที่เขากำหนดนะคะก็คือจะต้องเป็นตัวเลขนะคะ ตัวอักษรแล้วก็สัญลักษณ์ผสมกัน เพราะฉะนั้นในตัวเลขรหัสของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็จะต้องมีทั้ง 3 อย่างนี้ผสมกันอยู่ แล้วอย่างน้อยรหัสผ่านของนักเรียนนะคะ ก็จะต้องรวมกันให้ได้ทั้งหมด 8 ตัวขึ้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเวลาที่นักเรียนตั้งนักเรียนจะต้องจดให้ดีๆนะคะ ว่าตัวเองตั้งรหัสผ่านอะไรไว้ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อนักเรียนกรอกรหัสผ่านเรียบร้อยตั้งชื่ออีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนคลิกคำว่าถัดไปค่ะ ตอนนี้นะคะปรากฏว่าของคุณครูนะคะ ชื่อมีคนใช้งานแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณครูลองตั้งชื่อใหม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ว่าตอนนี้ชื่อได้หรือเปล่า แปลว่าชื่อผ่านแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ นักเรียนจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ค่ะ เพราะว่าทางระบบไม่ได้บังคับนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นอีเมลสำรองค่ะ อีเมลสำรองนี้นะคะ เราจะใช้ในกรณีที่ถ้าสมมุติว่านักเรียนจำรหัสของอีเมลที่เรากำลังจะสมัครไม่ได้นะคะ เราก็อาจจะมีการส่งข้อความไปช่วยเหลือโดยผ่านอีเมลสำรองที่เรากรอกไว้นะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่เคยมีอีเมลเลย ช่องนี้นักเรียนก็สามารถเว้นไว้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ วันที่ตรงนี้นะคะ วันที่ให้นักเรียนกรอกวันเกิดของตัวเองลงไปค่ะ ว่านักเรียนเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็กรอกไปได้เลยค่ะ ปีตรงนี้นะคะให้นักเรียนเขียนเป็นปีพศนะคะ ไม่ใช่พศนะคะ ก็คือเป็นปีคริสตศักราชค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้ค่ะเพศนะคะ ให้นักเรียนกรอกเพศของตัวเองลงไปนะคะ ว่านักเรียนเพศหญิงหรือว่าเพศชายนะคะ ให้นักเรียนกรอกไปด้วย อันนี้วันเกิดนะคะ คุณครูจะไม่ได้กรอกวันเกิดจริงไปนะคะ แต่ว่าของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็สามารถกรอกวันเดือนปีเกิดจริงของตนเองไปได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนคลิกนะคะคำว่าถัดไปค่ะ หลังจากที่นักเรียนคลิกคำว่าถัดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีข้อตกลงนะคะ มาให้นักเรียนอ่านค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งาน Gmail นะคะ นักเรียนก็อ่านให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อนักเรียนอ่านทั้งหมดแล้วนะคะ เขาก็จะบอกว่าใน Gmail ของเราเนี่ยมีการใช้งานอย่างไรบ้าง มีวิธีการใช้งาน มีนโยบายการใช้งานอย่างไรนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนคลิกคำว่าฉันยอมรับค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้อีเมลของเราแล้วนะคะ อีเมลที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตคำว่ายินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็จะมีคำว่าคุณ ตรงนี้เป็นชื่อที่คุณครูตั้งไว้นะคะ ชื่อกับนามสกุลที่คุณครูตั้งไว้ ในกรณีที่นักเรียนจะไปหน้าในการส่งอีเมลนะคะ หรือไปดูจดหมายที่ส่งเข้ามาหาเรานะคะ ให้นักเรียนคลิกตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดเล็กๆนะคะ อยู่ 9 จุดค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนคลิกคำนี้นะคะคำว่า Gmail ตรงนี้นะคะจะมีเมนูต่างๆ ให้นักเรียนเลือกใช้นะคะ ซึ่งเป็นบริการของ Google ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันในคลิปหน้านะคะ ให้นักเรียนคลิกคำว่า Gmail ค่ะ เมื่อนักเรียนคลิกคำว่า Gmail แล้วนะคะ ก็จะมีการเปิดเป็น แถบหน้าต่างอื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ ก็คือจะเป็นการบอกว่ามีคนส่งจดหมายมาหาเราหรือเปล่านะคะ ส่วนที่เด้งข้อความขึ้นมาตรงนี้นะคะ จะเป็นการใช้งาน Google Meet ค่ะ ก็คือเป็นการประชุมนะคะ หรือการเรียนออนไลน์ก็ได้ค่ะสำหรับช่องทางนี้นะคะ นักเรียนก็คลิกคำว่ารับทราบไปค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นกล่องจดหมายค่ะ ก็คือจะเป็นการดูว่าเรานะคะมีคนส่งจดหมายเข้ามาหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็มี 1 ฉบับค่ะ มาจากของ Google นะคะ นักเรียนก็สามารถอ่านได้ค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนก็คลิกนะคะ ก็จะมีข้อความบอกนะคะว่าใครเป็นคนส่งถึงเรานะคะ มีอีเมลชื่อว่าอะไรบ้างนะคะเนี่ยนะคะที่เขียนไว้เวลาเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีเขียนบอกเอาไว้ นักเรียนก็เลื่อนลงมา ด้านล่างได้เลยนะคะว่า มีข้อความอะไรบ้าง สำหรับตอนนี้นะคะ ขั้นตอนการสมัครอีเมลก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่คุณครูจะให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ของตนเองลงไปนะคะ แล้วก็เขียนว่าอีเมลที่นักเรียนได้ทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ มีชื่ออีเมลว่าอย่างไรค่ะ เขียนแอดให้เรียบร้อยนะคะ อย่างตอนนี้นะคะ อีเมลที่คุณครูตั้งไว้นะคะ อีเมลที่คุณครูตั้งไว้นะคะ ก็จะเป็นชื่อตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ นักเรียนจดตรงนี้นะคะมาให้คุณครูค่ะสำหรับนักเรียนที่มีอีเมลที่ตัวเองใช้งานอยู่แล้วนะคะ แล้วเป็นอีเมลของ Gmail นะคะ นักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องสมัครอีเมลใหม่นะคะ นักเรียนก็พิมพ์ชื่ออีเมลเดิมของนักเรียนค่ะ ลงมาให้กับคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีแบบลิงก์นะคะของ Google Form ค่ะ ไปให้นักเรียนนะคะทำด้วยค่ะ นักเรียนก็กรอกข้อมูลลงไปในนั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การสอนสมัครอีเมลนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียน แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีค่ะ